สวัสดีครับ Nonstop Auto Tires มาแล้วนะครับ 265 756 Otani นะครับ Otani All Terrain AT รุ่นนะครับ SA 2000 ตัวหนังสือขาวมาแล้วนะครับ ที่ร้าน Nonstop พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ตัวหนังสือขาว เพิ่งผลิตออกมาเลย สวยงามมากๆ ตัวหนังสือขาวเต็มนะครับ เต็มตัวหนังสือ ไม่ใช่เฉพาะที่ขอบ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นที่ขอบนะครับ ตัวหนังสือขาวแต่นี่ตัวหนังสือขาวเต็มนะครับ เต็มตัวทุกจุด เส้น ขอบยาง ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัวหนังสือดำนะครับ ปีการผลิตใหม่ๆนะครับ ปีการผลิตใหม่ๆมาแล้ว มาดูรายละเอียดปลีกย่อยกันนะครับสำหรับ 265 756 นะครับ ก็ไป8ชั้นนะครับ ตัวนี้ แม็กโหลด อยู่ที่ 1,360 นะครับ โอ้โห รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ คิวนะครับ ใช้ความเร็วสูงสุดได้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เกินกว่านี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ดอก AT ไม่แนะนำให้วิ่งเกินกว่านี้นะครับ ถ้าอยากใช้ความเร็วผมแนะนำเป็นตัว SA 1000 นะครับ มีอยู่ที่ร้านมีพร้อมจำหน่ายเหมือนกัน SA 1000 เป็นดอก HT ใช้ความเร็วได้นะครับ มาดูด้านข้างดอกยางกัน ดอกยาง ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เป็นบ้างเป็นก้อน นะครับ โอ้ ดอกยางสวยงาม กาดด้านข้างนะครับ มีริมกาดลืมบอกรุ่นนี้มีริมกาดป้องกันขอบแม็กนะครับ มีริมกาด ป้องกันแม็กเป็นรอย แต่ก็ไม่ได้ ป้องกันอะไรมากมายนะครับ ยาง นะครับ ยางไม่ใช่เหล็กนะครับ ยังไงโดนของกระแทกนู่นนี่นั่น ก็มี แตกมีบิ่นมีรั่วเป็นธรรมดานะครับ กาดตรงไหล่นะครับ ยังคงเส้นสายสวยงามเหมือนเดิม ดูโหดเลยทีเดียวนะครับ ว้าว ส่วนด้านราคา เข้า ทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ทัก inbox มาก็ได้ หรือจะเป็นทัก YouTube มาก็ได้ ทักหน้าเพจมาก็ได้นะครับ ทักไลน์แอดมาก็ได้นะครับ ด้านราคาจะมีน้องแอดมินคอยตอบนะครับ แต่ จะไม่ลงราคาทางสื่อออนไลน์นะครับ เพราะว่าเป็นกฎ ของ Otani ห้ามลงราคา บนสื่อออนไลน์นะครับทางร้านก็เลยต้องทำตามกฎ แต่ก็จะลงราคากลางไว้นะครับราคากลาง ก็เส้นหนึ่งอยู่ประมาณ 5,000 นะครับราคากลาง แต่ราคาขายหน้าร้าน ห่างไกลมากนักครับไม่ถึงแน่นอน โอเค นะครับดูโดยรวมแล้ว ที่ร้านมีของเลยนะครับ มีสต็อก มีของพร้อมจัดจำหน่ายมีสต็อกเลยนะครับลูกค้ามาสัมผัสตัวจริงได้ที่ร้าน Nonstop Auto Tires นะครับตรงข้าม กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์นะครับเส้นพหลโยธิน ก่อนถึงวัดพระศรีนะครับ ติดธนาคารทหารไทย เข้ามา ดูตัวจริงกันได้เลยครับว่าสวยขนาดไหน รุ่นก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นตัวหนังสือดำรุ่นแรกจะเป็นตัวหนังสือขาวทำออกมานะครับ แต่ยกเลิกการผลิตไป แล้วก็มาผลิตตัวหนังสือดำ ตัวหนังสือดำเสร็จ ก็ ไม่กี่เดือนนี้ครับก็มาผลิต ตัวหนังสือขาวเหมือนเดิมมาแล้วนะครับ แก้ไขส่วนบกพร่องเรียบร้อย พร้อมจัดจำหน่าย มาดูตัวจริงก็ได้นะครับสวยงามมากๆหล่อมากๆน่าใช้มากๆครับเนื้อยางดีมากๆครับมาดูราคาหน้าป้ายนะครับ ราคาหน้าป้ายเส้นละ 8,300 นะครับ เส้นละ 8,300 ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมเคยอธิบายไปรอบที่แล้วแล้ว ใส่ล้อ 7.5 นิ้วขึ้นไปนะครับ 7.5 นิ้ว 7 นิ้วก็ใส่ได้นะจริงๆ 7 นิ้วถึง 8 นิ้ว 9 นิ้ว 10 นิ้วก็สามารถดึงได้นะครับใช้ปืนระเบิดลม ผ้าใบ 8 ชั้นนะครับ รับน้ำหนักได้นะครับ สูงสุดอยู่ 1,360 กิโล ดูตาม แม็กโหลดนะครับใช่ 1,360 กิโล มกนะครับมีมก เติมลมสูงสุดอยู่ที่65 ปอนด์ นะครับ เติมลมสูงสุดอยู่ที่65 ปอนด์อ่ะมาดูหน้าป้ายเขาเขียนว่าอะไรนะครับ ยางสำหรับรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ All Terrain สไตล์รถ 4x4 โครงสร้างนะครับแข็งแกร่งทนทานเหมาะกับการลุยในทุก เส้นทางนะครับตามนี้เลย โอเคยังไงนะครับฝากเพื่อนๆ กด ติดตามให้ช่อง Nonstop Auto Tires ด้วยนะครับ และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิป มาแล้วนะครับมาดูกันได้เลย